สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศ รับซื้อธนบัตรนะครับ ธนบัตรที่เรารับซื้อนะครับจะเป็น ธนบัตรแบบเคลือบพลาสติกแข็งนะครับ สำหรับวิธีการเอาธนบัตรออกจากพลาสติกเคลือบแข็งนะครับเราก็ได้ทำวิดีโอนำเสนอไปแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่อยากจะทำเองนะครับไม่อยากเสียเวลาเอาธนบัตรออกจากพลาสติกแข็งนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ สำหรับผู้ที่จะไม่สะดวกนะครับที่จะทำเองนะครับ สามารถส่งธนบัตรที่เคลือบพลาสติกแข็งมาขายให้เราได้นะครับ เราก็รับซื้อนะครับ ธนบัตร ที่เคลือบพลาสติกแข็งนะครับทุกรุ่นทุกแบบทุกชนิดราคานะครับเรารับซื้อหมดเลยนะครับ ส่วนในวงการเล่นธนบัตรนะครับวงการซื้อขายวงการสะสมธนบัตรนะครับถ้าเป็นธนบัตรที่เคลือบพลาสติกแข็งนะครับจะไม่นิยมซื้อขายกันนะครับ ส่วนราคารับซื้อธนบัตรนะครับที่เคลือบพลาสติกแข็งนะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอแบบอย่างคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาทนะครับ ช้างแดงนะครับถ้าเคลือบพลาสติกแข็งนะครับจะต้องเป็นไม่ผ่านการใช้นะครับ เราก็รับซื้อ ใบละหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับส่วนธนบัตรหนึ่งร้อยบาทช้างแดงนะครับที่ผ่านการใช้นะครับจะต้องอยู่ในสภาพที่ไม่ขาดไม่เปื่อยนะครับ จะต้องเป็นธนบัตรผ่านใช้สภาพดีกระดาษยังแข็งอยู่นะครับเราก็จะจะรับซื้อใบละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยช้างแดงนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับรับซื้อใบละหนึ่งร้อย สิบบาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้สภาพดีรับซื้อใบละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ เนี่ยครับต่อมานะครับก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับมีการเคลือบพลาสติกแข็งนะครับเราก็จะรับซื้อใบละยี่สิบบาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับกระดาษขาวๆแบบนี้นะครับรับซื้อใบละยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็น ธนบัตรผ่านการใช้นะครับจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่เปื่อยไม่ขาดนะครับเราก็จะรับซื้อใบละสิบห้าบาทนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็น ธนบัตรยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เรืออนันตนาคราชนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับธนบัตรแบบนี้นะครับเรารับซื้อ ใบละห้าสิบบาทนะครับ จะต้องเป็นธนบัตรที่เคลือบพลาสติกแข็งนะครับเรารับซื้อ ใบละห้าสิบบาทนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ถ้าผ่านการใช้นะครับจะต้องเป็นสภาพที่ไม่เก่าไม่ขาดไม่เปื่อยนะครับสภาพต้องดีนะครับ เราก็จะรับซื้อใบละสามสิบบาทนะครับ ธนบัตรที่เคลือบพลาสติกแข็งนะครับในวงการนักสะสมวงการซื้อขายนะครับไม่นิยม ไม่นิยมซื้อขายกันนะครับ เราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับถ้าใครมีนะครับธนบัตร แบบที่เรานำเสนอให้ชมนะครับ เรารับซื้อนะครับส่วนธนบัตรชนิด ราคาอื่นนะครับที่เราไม่ได้มานำเสนอในวันนี้นะครับถ้าเป็นเคลือบพลาสติกแข็งนะครับเรารับซื้อทุกรุ่นทุกแบบทุกชนิดราคานะครับธนบัตรรัชกาลที่หก ธนบัตรรัชกาลที่เจ็ด ธนบัตรรัชกาลที่แปดนะครับถ้ามีการเคลือบพลาสติกแข็งนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับเราก็รับซื้อนะครับ ส่วนวิธีการเอาธนบัตรออกจากพลาสติกเคลือบแข็งนะครับเราก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ สามารถกลับไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่อยากเสียเวลาทำเองนะครับ เพราะว่าการทำนะครับมันก็ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับถ้าไม่ชำนาญนะครับมันมือเราก็จะพองนะครับ เพราะว่าเตารีดนะครับมันก็จะร้อนนะครับที่เราเคยนำเสนอวิดีโอไปแล้วนะครับเตารีดมันก็อาจจะโดนมือเรานะครับทำให้มือเราพองนะครับ ถ้าคนไม่ชำนาญนะครับ นะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับการประกาศรับซื้อธนบัตรที่เคลือบพลาสติกแข็งนะครับสำหรับ ท่านที่มีสะสมเอาไว้นะครับสามารถนำมาเสนอขายให้กับเราได้นะครับสามารถติดต่อตามช่องทางในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับหากท่านใด ไม่ทราบรายละเอียดนะครับ สามารถมาแสดงความคิด สามารถมาแสดง ในช่องความคิดเห็นได้นะครับ ขอรายละเอียดช่องทางการติดต่อได้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับหรือจะกดเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเราก็ได้นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดการติดต่อนะครับ นี่ครับธนบัตรชนิดราคาห้าบาทนะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระที่นั่ง อาภรณ์พิโมกปราสาทนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับเรารับซื้อใบละ ใบละสามสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นผ่านการใช้สภาพดีไม่ขาดไม่เปื่อยนะครับรับซื้อใบละ ยี่สิบบาทนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบทุกชนิดราคานะครับไม่ผ่านการใช้ถ้ามีการเคลือบพลาสติกแข็งนะครับเรารับซื้อนะครับ ลำดับต่อมานะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เราไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าหากมีสภาพแบบนี้แล้วมีการเอาไปเคลือบพลาสติกแข็งนะครับเราไม่ได้รับซื้อนะครับ เนี่ยครับเพราะว่า มัน ไม่ไม่นิยมเล่นกันนะครับถ้าธนบัตรมันมันขาดมันเปื่อยแบบนี้เลยครับ เราก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ เนี่ยครับสิบบาทพระบรมรูปทรงม้านะครับถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ถ้าเคลือบพลาสติกแข็งนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับเราซื้อ ใบละสิบห้าบาทนะครับ ลำดับต่อ ลำดับต่อมานะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้า ถ้ามันมันเหลืองมันดำมันเปื่อยแบบนี้นะครับแล้วมีการเคลือบพลาสติกแข็งนะครับเราก็จะไม่ได้รับซื้อนะครับ ธนบัตรที่เคลือบพลาสติกแข็งนะครับ จะต้องเป็นสภาพที่ใหม่หรือผ่านใช้น้อยนะครับเราจึงจะรับซื้อนะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ แล้วเรามาลอกเคลือบออกนะครับก็อาจจะทำให้ธนบัตรมีการฉีกขาดนะครับเราก็เลยไม่ได้รับซื้อนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับถ้ามีการเคลือบพลาสติกแข็งนะครับรับซื้อ ใบละ สิบห้าบาทนะครับ ถ้าผ่านใช้น้อยนะครับไม่ขาดไม่เปื่อยไม่ดำไม่เหลืองนะครับมีการเคลือบพลาสติกแข็งนะครับเรารับซื้อใบละสิบห้าบาทนะครับ ถ้าใครมีนะครับ แล้วเอาไปขายแล้วไม่มีคนรับซื้อนะครับ เอามาขายให้เรานะครับเรารับซื้อนะครับรับซื้อทุกแบบทุกรุ่นทุกชนิดราคาเลยนะครับ รับซื้อจริงครับไม่ต้องทำใบรับประกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ